ห่างออกไป 650 ปีแสงในทิศตรงข้ามจะเป็นที่อยู่ของ Helix Nebula NGC 7293 หรือดวงตาของพระเจ้า โดยมันล่องลอยอยู่ในบริเวณพิกัดของกลุ่มดาวอะครัวเรียสหรือกลุ่มดาวราศีกุม มันถูกค้นพบโดยนายคาร์ล ฮาร์ดิงในช่วงปี 1824 โดย Helix Nebula NGC 7293 จัดว่าเป็นหนึ่งในเนบิวลาดาวเคราะห์ที่สว่างและอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ถึง 2.5 ปีแสง มีอายุประมาณ 1,600 ปี ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของการขยายขนาด ซึ่งตรวจวัดได้ราวๆ 31 กิโลเมตรต่อวินาที ตรวจวัดระยะโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศไกอา ส่วนแกนกลางของดาวฤกษ์ที่เหลืออยู่ณจุดศูนย์กลางอาจเป็นดาวเคราะห์ขาว White Dwarf Star Helix Nebula NGC 7293 มันเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ Planetary Nebula ที่เกิดมาจากดาวฤกษ์ที่มีน้ำหนักมวลน้อยหรือมวลปานกลางอย่างเช่นดวงอาทิตย์ของเรา เมื่อตัวดาวได้เข้าสู่ช่วงระยะสุดท้ายของวงจรชีวิตดาวฤกษ์ซึ่งแตกต่างจากพวกดาวฤกษ์ที่มีน้ำหนักมวลมหาศาลที่เมื่อพวกมันสิ้นอายุขัยจะมีจุดจบในรูปแบบของการระเบิดมหานวดาราหรือก็คือการระเบิดแบบซูเปอร์โนวา ส่วนรูปแบบการเกิดของเนบิวลาดาวเคราะห์นั้นจะแตกต่างออกไป เมื่อปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันบริเวณแกนดาวมีอุณหภูมิพุ่งสูงถึง 100 ล้านองศาเซลเซียส เมื่อถึงตอนนั้นพื้นผิวของเปลือกดาวฤกษ์ก็จะเริ่มมีการขยายตัวออกเนื่องจากอุณหภูมิบริเวณแกนดาวพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก พื้นผิวของดาวฤกษ์จะเริ่มขยายตัวออกจนกลายเป็นดาวยักษ์แดง Red Supergiant Star และแกนกลางของดาวฤกษ์จะเกิดการหดและขยายตัวสลับกันไปมาจนในที่สุดพลังงานความร้อนปริมาณมหาศาลที่ได้นี้จะส่งผลทำให้พื้นผิวชั้นนอกของตัวดาวหลุดลอกแผ่ขยายออกไปในห้วงอวกาศ และรังสีอัลตราไวโอเลตที่มีการปลดปล่อยออกมาจากแกนดาวจะส่งผลทำให้บรรดาเหล่าแก๊สที่ถูกสาดกระจายออกมาในพื้นที่อาณาบริเวณนั้น ทำให้เกิดกระบวนการแตกตัวเป็นไอออนหรือไอออไนเซชันกลายเป็นพลาสมาเปล่งแสงปลดปล่อยสีสันสวยงามออกมาดังเช่นกลุ่มเมฆเนบิวลามากมายที่ล่องลอยอยู่เต็มห้วงจักรวาล และพวกเราย้อนกลับเข้ามายังจุดเริ่มต้นของระบบสุริยะเราอีกครั้ง ที่ระยะห่างประมาณ 4.3 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของระบบดาว 3 ดวง Triple Star System ที่ประกอบไปด้วย ดาวอัลฟาเซนทูรี A ดาวอัลฟาเซนทูรี B ที่เป็นดาวฤกษ์แคระเหลืองเหมือนกับดวงอาทิตย์เรา และดาวฤกษ์แคระแดง พ็อกซีมาเซนทูรี ซึ่งทางแอดมินได้กล่าวถึงไปแล้ว ไปกันต่อที่ระยะห่างประมาณ 5.9 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์แคระแดง บลานาด ซึ่งอยู่ตรงจุดพิกัด กลุ่มดาวคนแบกงูโอฟิอุส โดยมันเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ของเรามากที่สุด เป็นลำดับที่ 3 ต่อจากระบบดาวอัลฟาเซนทูรี โดยดาวฤกษ์แคระแดง บลานาด มันมีมวลเพียง 16% ของมวลดวงอาทิตย์เรา และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 19% ของขนาดดวงอาทิตย์ ถึงแม้ว่าดาวบลานาดจะอยู่ไม่ไกลจากระบบสุริยะของเรามากนัก แต่ด้วยขนาดที่เล็ก และมีค่าความส่องสว่างที่น้อยมาก จึงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ไปกันต่อที่ระยะห่างประมาณ 7.8 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์แคระแดง วูฟ 359 อยู่ตรงพิกัดกลุ่มดาวเลโอ หรือกลุ่มดาวราศีสิงห์ ซึ่งดาวฤกษ์แคระแดง วูฟ 359 มันเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะของเรา ที่มีขนาดเล็กที่สุด และมีมวลน้อยที่สุด เท่าที่เคยตรวจพบมา โดยภายในชั้นเปล่งแสงของตัวดาว ที่เรียกว่าชั้นโฟโตสเฟียร์ จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 2,526 องศาเซลเซียส ซึ่งต่ำพอที่จะทำให้สารประกอบทางเคมีต่างๆ สามารถก่อตัวและคงรูปอยู่ได้ และถัดออกไปที่ระยะห่างประมาณ 8.7 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวซิริอุส A มันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวที่สุดในยามค่ำคืน จนเราสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งความจริงแล้ว ดาวที่เรามองเห็นว่ามันเป็นเพียงดาวดวงเดียวนั้น แท้จริงมันเป็นระบบดาวคู่ binary star ที่ประกอบไปด้วย ดาวฤกษ์เปล่งแสงสีขาวที่อยู่ในแถบลำดับหลัก Main Sequence ซึ่งก็คือดาวซิริอุส A กับดาวฤกษ์แคระขาว White Dwarf Star สีจางๆที่มีชื่อว่า ดาวซิริอุส B โดยดาวซิริอุส A มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2,400,000 กิโลเมตร มีมวลประมาณ 2 เท่าของมวลดวงอาทิตย์เรา และมีค่าความส่องสว่างสมบูรณ์ มากกว่าดวงอาทิตย์เราถึง 25 เท่า มีอุณหภูมิพื้นผิวร้อนจัดถึง 24,927 องศาเซลเซียส อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ 8.6 ปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวหมาใหญ่ แคนิสเมเจอร์ และถัดออกไปที่ระยะห่างประมาณ 11.4 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวโปรซิออน หรืออัลฟาแคนิสมินอริส โดยมันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวที่สุดในกลุ่มดาวสุนัขเล็กแคนิสไมเนอร์ และเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวเป็นลำดับที่ 8 บนท้องฟ้าในยามค่ำคืน โดยดาวโปรซิออน มันเป็นระบบดาวคู่ binary star ที่ประกอบไปด้วยดาวโปรซิออน A และมีคู่หูคือดาวโปรซิออน B ที่ส่องสว่างน้อยกว่า ที่คอยโคจรอยู่ไม่ไกล ต่ำลงมาที่ระยะห่างประมาณ 11.9 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวเทาเซติ อยู่ในพิกัดกลุ่มดาวซีตัส หรือกลุ่มดาวปลาวาฬ โดยมันมีค่าสเปกตรัมที่ใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ของเรา ถึงแม้ว่ามันจะมีมวลเพียงประมาณ 78% ของดวงอาทิตย์เท่านั้น ซึ่งเราสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า และเมื่อมองดวงอาทิตย์ของเราจากมุมมองของดาวเทาเซติ ก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์ของเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มดาวโบโอติส หรือกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ และที่ระยะห่างประมาณ 16.4 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาว 40 อิริดานี ซึ่งเป็นระบบดาวฤกษ์ 3 ดวง Triple Star System อยู่ภายในกลุ่มดาวแม่น้ำ อิริดานัส โดยดาวฤกษ์หลักของระบบดาวแห่งนี้คือ ดาว 40 อิริดานี A ที่สามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งมันโคจรไปรอบๆดาวฤกษ์ในระบบที่เป็นดาวฤกษ์คู่2ดวง คือ ดาว 40 อิริดานี B และดาว 40 อิริดานี C โดยระบบดาว 3 ดวง Triple Star System แห่งนี้ถูกค้นพบโดยนายวิลเลียมเฮอร์เชล เมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 1783 และถอยกลับเข้ามาที่ระยะห่างประมาณ 10.4 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวเอปซิลอน อิริดานี ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกลุ่มดาวแม่น้ำ อิริดานัสเช่นกัน โดยนักดาราศาสตร์ได้คาดการณ์ว่า ดาวฤกษ์ดวงนี้มันอาจมีอายุไม่ถึง 1,000 ล้านปี และห่างไกลออกไปประมาณ 29.4 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาว เดลต้า อิริดานี หรือดาว รานา โดยมันเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างเป็นลำดับที่ 5 ในกลุ่มดาวแม่น้ำ อิริดานัส และต่ำลงไปอีกที่ระยะห่างประมาณ 56.6 ปีแสงจะเป็นที่อยู่ของดาวลาตาฮอโรโลจีที่อยู่ในกลุ่มดาวฮอโรโลเจียมหรือกลุ่มดาวนาฬิกา และขยับเข้ามาอีกหน่อยที่ระยะห่างประมาณ 39.29 ปีแสงจะเป็นที่อยู่ของดาวเซตาเรติคูลี โดยมันเป็นระบบดาวคู่ binary star ที่อยู่ในกลุ่มดาวเรติคูลัมหรือกลุ่มดาวตาข่าย โดยเราสามารถมองเห็นระบบดาวเซตาเรติคูลีได้ด้วยตาเปล่าบริเวณท้องฟ้าทางซีกโลกใต้ซึ่งดาวฤกษ์ทั้งสองดวงในระบบดาวนี้มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ของเราซึ่งนักดาราศาสตร์ได้คาดการณ์ว่าดาวฤกษ์ทั้งสองดวงนี้มันน่าจะมีต้นกำเนิดร่วมกัน และสูงขึ้นไปที่ระยะห่างประมาณ 31.24 ปีแสงจะเป็นที่อยู่ของดาว 61 เออร์เซเมเจอริสซึ่งมันเป็นดาวฤกษ์แคระเหลืองเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเรา อยู่ในพิกัดกลุ่มดาวเออร์เซเมเจอร์หรือกลุ่มดาวหมีใหญ่ และสูงขึ้นไปที่ระยะห่างประมาณ 36.7 ปีแสงจะเป็นที่อยู่ของดาวอาทอรัสหรืออัลฟาโบติสในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์โบติส โดยมันเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดงและไจแอนท์สตาร์ที่สว่างไสวที่สุดในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ และยังเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวที่สุดเป็นลำดับที่ 3 บนท้องฟ้าในยามค่ำคืน มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่โตถึง 35,300,000 กิโลเมตร มีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ 4,026 องศาเซลเซียส และห่างออกไปประมาณ 25 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวเวกาหรืออัลฟาไรเรีย ซึ่งทางช่องได้กล่าวถึงมันไปแล้วในช่วงต้นคลิป และขยับใกล้เข้ามาที่ระยะห่างประมาณ 16.73 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวอัลแทร์ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์สว่างที่สุดในกลุ่มดาวอะครัวรา หรือกลุ่มดาวนกอินทรี และมันยังเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างไสวเป็นลำดับที่ 12 บนท้องฟ้าในยามค่ำคืนอีกด้วย และห่างออกไปประมาณ 16.6 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาว 70 โอเฟยูชิ ซึ่งเป็นระบบดาวคู่ binary star อยู่ในพิกัดกลุ่มดาวคนแบกงู โอเฟอุส โดยมันมีลักษณะปรากฏเป็นแสงที่ริบหรี่ แต่เรายังสามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ถ้าหากว่าเราอยู่ห่างไกลจากแสงไฟในเมืองใหญ่ ซึ่งดาวดวงนี้มันเคยถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาววัว ทอรัส โพเนียโทวี ที่เลิกใช้ไปนานแล้ว แต่หลังจากที่สหพันธ์ดาราศาสตร์สากล International Astronomical Union หรือ IAU ได้ให้การยอมรับกลุ่มดาวนี้อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งดาว 70 โอเฟยูชิดวงนี้ มันจึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มดาวคนแบกงูโอเฟอุสนั่นเอง และห่างออกไปประมาณ 11.41 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาว 61 ซิกนีที่เป็นระบบดาวคู่ binary star ซึ่งประกอบด้วย ดาวฤกษ์แคระประเภท K จำนวน2ดวง ที่โคจรรอบๆกันและกัน ซึ่งกินระยะเวลายาวนานถึง 659 ปีในแต่ละรอบ อยู่พิกัดในกลุ่มดาวซิกนัสหรือกลุ่มดาวหงส์ และห่างออกไปประมาณ 11.83 ปีแสง ในทิศตรงกันข้าม จะเป็นที่อยู่ของดาวเอฟซีรอนอินดี้ โดยมันเป็นดาวฤกษ์แคระส้มประเภท K มีมวลเพียง 3 ใน 4 ส่วนของมวลดวงอาทิตย์เรา อยู่ในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวอินดัส และห่างออกไปประมาณ 19.89 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวเดลต้าพาวโวนิส อยู่ในพิกัดบริเวณกลุ่มดาวพาโว หรือกลุ่มดาวนกยูง โดยดาวฤกษ์ดวงนี้ ถือเป็นหนึ่งในดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะมากที่สุด และมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาดวงอาทิตย์ของเราด้วยความเร็วสูงถึง 23 กิโลเมตรต่อวินาที และนักดาราศาสตร์ยังได้คาดการณ์อีกว่า มันจะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ได้มากสุด ที่อยู่ระยะห่าง 17.8 ปีแสง ในอีก 49,200 ปีต่อจากนี้ และห่างออกไปประมาณ 65.3 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวอันเดบารัน หรืออัลฟาเทารี มันเป็นดาวฤกษ์ยักษ์แดงและไจแอนท์สตาร์ที่สว่างไสวมากที่สุดในบริเวณกระจุกดาวไฮดีส อยู่ห่างจากโลกของเราไกลออกไปประมาณ 65 ปีแสง ตรงพิกัดบริเวณกลุ่มดาวทอรัส หรือกลุ่มดาวพฤษภ และเนื่องจากตำแหน่งของดาวฤกษ์ยักษ์แดง อันเดบารันดวงนี้ มันอยู่ตรงพิกัดบริเวณที่เป็นส่วนหัวของกลุ่มดาววัว ทอรัส ทำให้ในอดีตนักดาราศาสตร์ได้เรียกชื่อดาวฤกษ์ดวงนี้ว่า ดาวตาวัว โดยดาวฤกษ์ยักษ์แดงอันเดบารัน มันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่โตถึง 61,400,000 กิโลเมตร มีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ 3,826 องศาเซลเซียส และห่างออกไปประมาณ 90 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงินอันกร หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า ดาวปีศาจ Demon Star ซึ่งเป็นระบบดาว3ดวง Triple Star System อยู่ในพิกัดกลุ่มดาวเพอร์ซีอุส และห่างออกไปประมาณ 960 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์ยักษ์น้ำเงิน เบต้าไลเรีย ซึ่งเป็นระบบดาวหลายดวง Multiple Star System อยู่ในพิกัดกลุ่มดาวพิน ไลรา ที่แม้ว่าลักษณะปรากฏ หากมองมันด้วยตาเปล่า จะเห็นเป็นเพียงแสงจุดเดียว แต่ความจริงแล้ว มันประกอบไปด้วยดาวฤกษ์มากถึง 6 ดวง และสูงขึ้นไปที่ระยะห่าง ไกลประมาณ 1,069 ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของดาวแปรแสง CY Aquarii ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวอควเรียส หรือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ มันมีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ระหว่าง 6,700 ถึง 9,700 องศาเซลเซียส และก็จบไปแล้วกับเรื่องที่ว่า พวกเราอยู่ณจุดพิกัดใดในกาแล็กซีทางช้างเผือก